กูก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเขาหมั่นไส้มึงนะอีเจ๊กูไม่เข้าใจว่าทำไมนักการเมืองเขาหมั่นไส้มึงนะก็เขาบอกว่ามึงทำให้เสียคะแนนนายกหลายรอบแล้ว เสือกไปหมดจุนจ้านเพ่นพ่านไปหมด แล้วก็ไอทีมข่าวที่ประกบมึงสามสี่ตัวเนี่ยมึงจ้างทำไมมึงเป็นเมียนายกมึงก็แค่ประกบผัวมึงแล้วก็ผัดข้าวเขาผัดให้พระข้าวให้ผัวมึงกินเวลาเขาเหนื่อยกลับบ้านมามึงทำแค่นั้นแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็พาภรรยาของรัฐมนตรีทั้งหลายเนี่ยไปนั่งเนี่ยนะนี่แจกข้าวที่หาดใหญ่มึงไปเลยตอนเนี้ยนะไปนั่งเนี่ยไหว้พระไหว้โบสถ์ไปนั่งทำพิธีอะไรต่างๆไปนั่งซอฟต์พาวเวอร์ไปใส่ผ้าถุงเดินไหว้วัดนั้นวัดนี้รักษาขนบธรรมเนียมประเพณีมึงไปทำอย่างนั้นมึงไม่ใช่เดินประกบผัวอยู่นั่นแหละเดินประกบผัวอยู่นั่นแหละผัวเขากำลังกำลังมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับบ้านเมืองเขืองในอีนี่มึงยืนประกบผัวนี่ผัวมึงก็แก่จะตายห่าอยู่แล้วมึงจะไปนั่งประกบผัวมึงหาอะไรล่ะเอออีนี่ใครจะไปนั่งแย่งผัวมึงล่ะเออแล้วผัวมึงก็มีเมียมาตั้งหลายคนแล้วมึงไม่ต้องประกบค่ะเออมึงกลัวเขาเทหรือไงยืนประกบดีนักเออทั้งทั้งหมดนั้นเนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่ agenda ของดรมัลลิกานะคะเสียงในหัวกูไม่ได้ดังขนาดนั้นแต่อันนี้เป็นเสียงในหัวของนักการเมืองหลายคนเขาฝากดรมัลลิกามาฟาด ฝากดรมัลลิกามาด่าเขาไม่ได้ฝากกูด่าหรอกเขาฝากบอกว่าช่วยไปแจ้งเตือนเขาหน่อยสิกูก็ไม่ได้รู้จักอีเจ๊จ๋ากูก็ไม่รู้จักกูก็เลยเตือนผ่านเฟซเอ่อเตือนเตือนผ่านโซเชียลมีเดียไปเลยก็แล้วกันนะคะถือว่าถือว่าฝากแล้วนะคะโอเคค่ะพอดีมีคนฝากมาบอกหลายคนนะคะหลายคนเลยหลายคนนี่ใส่เสื้อสีน้ำเงินด้วยนะมึง <laughs>